สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่ ใครที่อยากเติบโตเรื่องการงาน ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน คุณต้องอยู่ฟังให้จบนะคะ แล้วก็ทำตามปฏิบัติการนี้ คุณจะพบเจอกับความมหัศจรรย์กับการงานของคุณแน่นอนหลังจากนี้ไป หลังจากวินาทีนี้ไป ปฏิบัติการวันที่หก ทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์ ถ้าเราทำสิ่งใดจงฝึกฝนสิ่งนั้นให้ถึงที่สุด มันจึงจะผลักดันให้เราเนี่ยถึงจุด ของคำว่าที่สุดได้ มันไม่มีใครที่ทำเล่นๆแล้วมันสามารถประสบความสำเร็จได้ ดังนั้นคนที่ฝึกฝน คนที่ลงมือทำ ไม่ว่าเขาจะเจอสถานการณ์ร้ายมากมายแค่ไหน คนที่ลงมือทำแบบที่เขาไม่เคยทำมาก่อน บ้าแบบไร้ขีดจำกัด คุณเคยเป็นบ้างไหมที่ เราเคยทำอะไรแบบบ้าๆ อย่างตัวออนเองเนี่ยไม่เคยคำพูดคำว่า กูมึงกับใครเลยนะ คือพ่อแม่ก็ไม่ได้เกิดมาชาติตระกูลรวยนะ แต่มันก็เป็น พอเราไปเข้าอีกสังคมหนึ่งที่เขาพูดกูมึงอะ พอเราได้พูดกูมึงเขารู้สึกว่ามันสะใจอะอืมทำสิ่งใดจงฝึกฝนสิ่งนั้นให้ถึงที่สุดขอบคุณค่ะพี่นกขมิ้นนะคะ คือพอเราได้พูดคำนั้นออกมาเหมือนกับรู้สึกถึงความสะใจความที่แบบเฮ้ยกูก็ทำได้อะไรเงี้ยดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องฝึกฝนและทำสิ่งนั้นให้มากที่สุดเหมือนกับคุณไม่เคยทำมาก่อน เหมือนกับความอยากของคุณอะที่คุณอยากมันอะที่คุณอยากได้มันอะคุณมีแรงบันดาลใจ คุณอยากจนคุณทำแบบบ้าแบบไร้ขีดจำกัดนะคุณฝึกฝนคุณพัฒนาตัวเองแบบชนิดที่ไม่เคยทำมาก่อนนะฉันไม่เคยนอนตีสามฉันก็นอนตีสามอ่ะฉันไม่เคยจดข้อความดีๆใส่สมุดฉันก็จดจนมือฉันเนี่ยแตกฉันไม่เคยที่จะเข้าไปทักทายเพื่อนฉันก็เข้าไปทักทายจนฉันสามารถสร้างยอดผู้ติดตามได้ เมื่อไรก็ตามถ้าคุณทำแบบบ้าไร้ขีดจำกัดคุณทำชนิดที่คุณไม่เคยทำมาก่อนน่ะแล้วสิ่งนั้นน่ะมันจะผลักดันให้คุณน่ะไปข้างหน้าเอง นั่นแหละคือการที่เราเนี่ยจะผลักดันเข้าไปสู่ดินแดนมหัศจรรย์ ใช่ไหมไม่เคยพูดกับใคร จนกระทั่งพูดกับผอใช่ไหมคะอืมสุดยอดค่ะพี่นกขมิ้นนะคะโหนะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณทำมันสุดๆอ่ะนอกจากผอใช่ไหมคำว่ากูมึงเนี่ย <laughs> พี่นกขมิ้นนะคะเออนะ ก็บอสออนก็ไม่เคยแต่พอเราไปอยู่กับเพื่อนแล้วเพื่อนเขาพูดกูมึงอะไรเงี้ยก็เลยพูดกับเขาด้วยเรื่องเอาทำงานดุจดังมหัศจรรย์ทำด้วยความบ้าระห่ำจนผลักดันไปข้างหน้าสุดยอดค่ะเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันถูกผลักดันไปข้างหน้านั่นแหละคุณจะเข้าสู่ดินแดนที่เรียกว่าแดนดินแดนแห่งมหัศจรรย์ จะเป็นไปมันจะมีเหตุการณ์ถ้าเรานึกย้อนไป ทำไมคนสองคนเนี่ยทำงาน เราเคยสังเกตไหมว่าทำไมบางทีเราทำงานด้วยกันกับเพื่อนสองคน คนหนึ่งประสบความสำเร็จการงานอย่างมากเลย แต่อีกคนนึงอ่ะ กลับล้มเหลว มันเพราะอะไรทำไม คนหนึ่งประสบความสำเร็จทำไมคนหนึ่งจึงประสบความล้มเหลวในขณะที่ เขาเนี่ยทำงานพร้อมกันความเชื่อมโยงสู่ความสัมผัสที่หายไปนั่นคือการสำนึกรู้คุณ วันนี้ สิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณหนึ่งคนคนหนึ่งเติบโต และทำให้คนหนึ่งอ่ะแม้จะพยายามกี่ครั้งก็ยังประสบความสำเร็จน้อยลงนั่นก็คือการเชื่อมโยงแห่งการสำนึกรู้คุณ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณมีการเชื่อมโยงหรือการนึกถึงการสำนึกรู้คุณ มันจะเหมือนกับการดึงดูดความโชคดีให้กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตามเราขาดความสำนึกรู้คุณในการงานที่เราทำ เราจะไม่ประสบความสำเร็จแบบถาวรเลย เพื่อให้ประสบความสำเร็จสิ่งที่ดีในเรื่องของการงานเช่นถ้าวันนี้คุณอยากเลื่อนตำแหน่ง มีเพื่อนที่ดีมากขึ้น มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักมีแรงบันดาลใจมีไอเดียใหม่ๆหรือการเติบโต ในการเงินที่มาจากการงานของคุณ ยิ่งถ้าคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ คุณจะได้รับ การเติบโตมากขึ้นเท่านั้น และให้คุณรู้ไว้ว่า ถ้าอยากเติบโตให้คุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่คุณจะได้รับการตอบมากขึ้น และให้คุณรู้ไว้ว่าถ้าอยากเติบโตให้คุณสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วขอบคุณค่ะหมอแจ็คกี้นะ ยิ่ง สำนึกมากเท่าไหร่คุณก็จะได้รับมันเหลือเฟือมากเท่านั้น มันก็จะได้รับเหลือเฟือมากเท่านั้นส่วนคนที่ไม่รู้สึกสำนึกรู้คุณ คุณก็จะถูกลิบในสิ่งสิ่งนั้นไปคุณจะถูกยึดคืนในสิ่งนั้นไปสวัสดีค่ะมะลินะ ถ้าคนไหนที่ไม่รู้สึกสำนึกรู้คุณกับการงานของคุณหรือสิ่งที่คุณมี คุณจะถูกยึดสิ่งนั้นกลับไป เวลาที่คุณสำนึกรู้คุณ สวัสดีค่ะพี่ม่อนนะคะงานที่คุณทำเวลาที่เราสำนึกรู้คุณงานที่เราทำอ่ะเราจะอุทิศทำงานของเราแบบถวายหัว เราจะรู้สึกมีความสุข กับงานที่เราทำ ยิ่งเราสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่เราจะรู้สึกว่าเราทำงานนั้นด้วยความสุข จริงไหม วันนี้ยิ่งคุณรักหรือว่าคุณสำนึกรู้คุณว่าการที่คุณออกมาไลฟ์สวัสดีค่ะแม่จอย การที่คุณออกมาไลฟ์คุณมาแบ่งปันด้วยความสุข การที่คุณออกมาไลฟ์คุณมาให้ความรู้กับผู้คน คุณจะรู้สึกว่าไลฟ์สดของคุณเนี่ยมันช่างมีความหมาย คุณจะรู้สึกว่าไลฟ์สดของคุณเนี่ยมันทรงคุณค่าและมีพลัง ขอบคุณค่ะแม่จอยนะทุกคนทักทายพี่ม่อนได้ ยิ่งคุณขอบคุณการไลฟ์สดของคุณมากเท่าไหร่ คุณจะมีพลังและคุณอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนคุณมากเท่านั้น แล้วคุณรู้ไหม ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่เนี่ย งานของคุณเนี่ยที่คุณออกมาไลฟ์สดเนี่ย การแบ่งปันของคุณเนี่ย ใครได้เจอคุณโคตรโชคดี คุณรู้ไหม ของขวัญมากมาย เงินทองที่จะเข้ามาหาถาโถมมาหาคุณแบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัว สวัสดีค่ะครูออน สวัสดีค่ะพี่พร
สวัสดีค่ะ
งานที่คุณทำอยู่เช่นกัน
เวลา
ถ้าคุณรู้สึกขอบคุณงานที่คุณทำ คุณสำนึกรู้คุณในงานที่คุณทำ คุณจะถวายหัว แม้ว่าคุณจะทำงานเลยกำหนดเวลา คุณจะไม่รู้สึกว่าคุณเสียเปรียบ หรือว่าคุณเนี่ยมันขาดทุน คุณรู้ว่าการที่คุณทุ่มเททำงานนั้นน่ะ คุณรักในงานของคุณ คุณเชื่อไหม ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินของคุณน่ะ มันจะเติบโต เพื่อนๆเขาจะเข้ามารักคุณมากขึ้น ความสำเร็จมันก็จะเพิ่มขึ้นแบบอัตโนมัติ ยิ่งคุณรักงานคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในงานคุณมากเท่าไหร่ คุณจะเติบโตได้แบบรวดเร็วและแบบอัตโนมัติเลย แต่ถ้าคุณไม่สำนึกรู้คุณในการงานของคุณเลย งานของคุณมันก็จะเริ่มน้อยลง น้อยลง น้อยลง และคุณก็จะรู้สึกไม่ดีกับงานนั้น และคุณก็จะรู้สึกว่างานนั้นไม่ใช่สำหรับฉัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าไลฟ์สดไร้พลัง แล้วคุณจะรู้สึกว่าไลฟ์สดเป็นไลฟ์ที่ไม่มีใครดู เพราะว่าคุณขาดการสำนึกรู้คุณกับงานที่คุณทำ จงจำไว้ว่า ใครที่ไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีอยู่ สุดท้ายจะหายไปจากคุณ
ยังใช้ปฏิบัติการ
จงจำไว้ว่า ใครที่ไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีอยู่ สุดท้ายมันจะหายไปจากคุณ
ท้ายที่สุดเธอและคุณ
จงขอบคุณ
เราก็อยู่ในรอบกอด
ควบคุมทุกๆสิ่งที่คุณมีด้วยการสำนึกรู้คุณ จงควบคุมสิ่งที่คุณมีอยู่ทั้งหมด ด้วยการสำนึกรู้คุณ วันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ กิจการของคุณจะเติบโตได้ ก็ต่อเมื่อการสำนึกรู้คุณของคุณมันเติบโต การสำนึกรู้คุณของคุณไม่ว่าจะเป็นการสำนึกรู้คุณในกิจการการค้า หรือทีมงานหรือพนักงานของคุณ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในพนักงานคุณมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในงานของคุณมากเท่าไหร่ กิจการของคุณก็จะเติบโตมากเท่านั้น แต่ถ้าหากคุณเป็นเจ้าของกิจการ ที่มัวแต่เอากังวล มีความกังวล กิจการของคุณก็จะดิ่งลง ดิ่งลง ดิ่งลง วันนี้ถ้าคุณตกหลุมรักงานของคุณอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ และรู้สึกตื่นเต้นกับงานที่คุณทำตลอดเวลา คุณกระตือรือร้นทุกครั้งที่คุณได้ออกไปทำงาน แม้มันจะไม่ใช่งานที่คุณชอบก็ตาม ณ ตอนนี้ มันไม่ใช่งานที่คุณอยากจะทำก็ตาม แต่คุณรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งในการออกมาไลฟ์สด คุณรู้สึกอยากจะออกมาแบ่งปันทุกครั้งในการไลฟ์สด คุณรู้สึกชอบในการออกมาไลฟ์สด คุณรู้สึกว่าการออกมาไลฟ์สดจะทำให้คุณเป็นดาว คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณกับคลื่น คลื่นดีๆ มันจะดึงพาแต่ความโชคดีมาให้คุณ แม้วันนี้คุณอาจจะยังไม่เป็นดาว แต่คุณรักในการแบ่งปัน แต่คุณรักในการให้ นั่นมันหมายความว่า สุดท้ายคุณก็จะได้มัน ฝันของคุณก็อาจจะเป็นจริง ฝันของคุณจะเป็นจริงขึ้น ก็ต่อเมื่อความสำนึกรู้คุณของคุณมันมากขึ้นตามลำดับ
ภาษาเดิม เพื่อจะได้ความ
ให้คุณสำนึกรู้คุณตลอดเวลาว่า
ถ้าเรา
การออกมาไลฟ์สดของคุณเปรียบเสมือนการทำงาน หรือถ้าใครมีงานทำอยู่ตอนนี้ งานของคุณกำลังหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณอยู่ กำลังหล่อเลี้ยงครอบครัวของคุณอยู่ และงานนี้มันให้คุณค่ากับคุณมากน้อยแค่ไหน ให้คุณสำนึกให้ได้ ลองใช้จินตนาการของคุณดู สมมติว่า ให้คุณลองนึกดู วันนี้มีเจ้านายคนหนึ่ง ซึ่งเจ้านายคนนี้เราไม่เห็นตัวตนของเขาเลย เขาจะคอยจดบันทึก ความคิดของคุณ
ดี
คุณลองจินตนาการนะ สมมติว่าวันนี้คุณออกไปทำงาน
แน่นอนนะครับ
แล้วคุณทำมาด้วยความสุข มันมีเจ้านายคนหนึ่งอะซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นตัวเจ้านายคนนี้ได้เลย เจ้านายคนนี้เขาจะคอยจดบันทึกทุกๆความคิดของคุณ เขาจะคอยจดบันทึกทุกๆความคิดของคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดด้านลบหรือคิดด้านบวก แต่เจ้านายคนนี้เขามีหน้าที่ในการจดบันทึกเรื่องราวการสำนึกรู้คุณของคุณ ทุกครั้งที่คุณสำนึกรู้คุณ เจ้านายคนนี้เขาจะจดบันทึกไว้ว่าคุณสำนึกรู้คุณอะไรบ้าง ปฏิบัติการในวันนี้ให้คุณค้นหาว่าสิ่งใดบ้างที่คุณต้องขอบคุณมากที่สุดในการงานของคุณ ค้นหามากที่สุด เพื่อเราจะจัดการแล้วก็เพื่อที่จะได้ปฏิบัติการนี้ให้ได้
จะบอกว่าเพื่อฝึกย้อน
ผู้จัดการคนนี้จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณก็ต่อเมื่อ การสำนึกรู้คุณมันมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งคุณขอบคุณสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ เจ้านายคนนี้เขาจะขอบคุณเขาจะเขียนไว้มากเท่านั้น คุณบอกว่าคุณขอบคุณ โทรศัพท์ของคุณที่เป็นเครื่องผลิตเงิน ถ้าไม่มีโทรศัพท์เครื่องนี้ คุณก็ไม่มีใบหน้าที่อ่อนไหวออกมาไลฟ์สดนี้ ทุกครั้งที่คุณทำงานของคุณ คุณขอบคุณโต๊ะคอมพิวเตอร์คุณ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ชาญฉลาด ไม่ว่าจะพิมพ์หาข้อความใด ก็แปลงผลได้อย่างยอดเยี่ยม เจ้านายของคุณก็จะจดบันทึกไว้ในทุกๆการขอบคุณหรือการสำนึกรู้คุณของคุณ ยิ่งถ้าคุณรู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่ ผู้จัดการคนนี้เขาก็ยิ่งมอบสิ่งดีๆให้กับคุณมากเท่านั้น ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน แม้แต่ธุรกิจของคุณ โอกาสดีๆจะว่าเข้ามาหาคุณอย่างมากมายถาโถม แม้ตอนนี้เราอาจจะยังมีเงินเดือนน้อย แต่เราไม่ได้ดูถูกงานของเรา แต่เราลองนึกถึงคนที่เขาตกงาน เราโชคดีแค่ไหนที่ยังมีงานทำ นึกถึงคนที่เขาทำงานทั้งวัน กว่าจะได้มาเงินในส่วนนั้น แต่สำหรับเรา เรายังมีดีกว่าคนอื่นเยอะ ให้นึกถึงคนที่เขากำลังลำบาก เขาไม่มีแม้กระทั่งข้าวกิน เราโชคดีแค่ไหน เรามีงานทำ มีงานที่เลี้ยงชีพ เราได้เงิน เราได้กินอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ลองคิดถึงอุปกรณ์ของคุณ ไม่ว่าตอนนี้อุปกรณ์รอบกายของคุณเกี่ยวกับการทำงาน มันคืออะไร ให้คุณลองนึกถึงแล้วขอบคุณมัน นึกถึงมิตรภาพดีๆกับกัลยาณมิตรเพื่อนๆของคุณ ว่าเขาหยิบยื่นอะไรให้กับคุณบ้าง คุณนึกถึงสำนึกรู้คุณในพวกเขา คุณรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆนั่งข้างๆของคุณ ที่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหา คุณแค่เอ่ยถามเขา เขาก็ได้ให้คำตอบที่คุณเนี่ยไม่รู้ว่าจะตอบได้อย่างไร แต่เพื่อนคนนี้ก็ให้คำตอบกับคุณ คุณรู้สึกขอบคุณเขากับทุกๆครั้ง คุณอาจจะลืมพกตังค์ไปที่ทำงาน แต่เพื่อนคนนี้ก็ให้คุณหยิบยืมในการไปซื้อข้าวกิน คุณรู้สึกขอบคุณกับปากกาของคุณที่คุณได้เขียนจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่คุณไม่เข้าใจ สิ่งที่คุณอยากจดไว้ คุณได้ใช้ปากกาเล่มนี้เขียนได้อย่างยอดเยี่ยม คุณรู้สึกขอบคุณกับสมุดบันทึกของคุณ ที่คุณได้จดจารึกอักษรลายลักษณ์ได้อย่างสวยงาม คุณรู้สึกขอบคุณกับแผนกอื่นๆที่มีการคอนแทคหรือว่ามีการพูดจากับคุณ ขอบคุณค่ะคุณกุหลาบนะคะ เขาให้การติดต่อกับคุณโดยที่เขาไม่เคยมีการเถียงคุณใดๆทั้งสิ้น เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณกับการงานผู้ที่เกี่ยวข้องการงานกับคุณมากเท่าไหร่ ผู้จัดการที่ไร้ตัวตนคนนี้เขาจะจดบันทึกสิ่งที่คุณสำนึกมากเท่านั้น มากเท่านั้น แล้วยิ่งคุณสำนึกรู้คุณในข้อใดมาก เขาจะส่งเรื่องราวดีๆให้กับคุณมากเท่านั้น คุณจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยมีความสุขเหลือเกินกับการทำงาน ถ้าวันนี้คุณมองย้อนคนที่เขาไม่มีเงินเดือนคนที่เขาตกงาน คุณจงรู้สึกขอบคุณที่วันนี้คุณยังมีเงินเดือนคุณยังมีงานทำให้คุณพูดกับ ตัวเองว่าการสำนึกรู้คุณนะให้คุณจดแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันขอบคุณอย่างยิ่งต่อจุดจุดจุดสิ่งใดหรือใคร ปฏิบัติการในวันนี้ให้คุณจดสมุดลงว่า ฉันขอบคุณอย่างยิ่งต่อจุดจุดจุดใครหรือสิ่งใด เช่น ฉันขอบคุณอย่างยิ่ง ต่อความสัมพันธ์ดีๆกับเพื่อนเพื่อนในที่ทำงานของฉันในวันนี้ หากไม่มีเพื่อนในที่ทำงานฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร และฉันต้องขอบคุณจริงๆสิ่งนั่นก็คือสิ่งของที่เกี่ยวกันกับการทำงานของเราและฉันขอบคุณจริงๆอุปกรณ์การไลฟ์สดของฉัน ไม่ว่าจะเป็นการขาตั้งกล้องขอบคุณค่ะแม่แม่จอยนะคะไม่ได้เข้าไปดูแม่จอยนะคะไม่ว่าจะเป็นขาตั้งกล้องหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้คุณนะเขียนขอบคุณออกมาฉันขอขอบคุณอย่างยิ่งต่อสิ่งใดหรือใคร ยิ่งผู้จัดการเห็นคุณเขียนมากเท่าไหร่ เขาจะยิ่งมอบความมหัศจรรย์ให้กับคุณมากเท่านั้น แน่นอนงานของคุณมันก็จะเติบโตมากขึ้น แต่สำหรับวันไหนที่เราหยุด เราก็ไม่ต้องขอบคุณก็ได้นะวันไหนที่เราหยุดนะแต่ถ้าวันไหนที่เราอยู่ในที่ทำงานเราก็ให้นึกถึงสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่เราทำงานอยู่ ต่อมาโดยสรุปนะคะปฏิบัติการวันที่หก ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่หกทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์ข้อแรกนะคะ ข้อแรกคุณทำตามปฏิบัติการวันที่หนึ่งก่อนคือคิดถึงแต่สิ่งดีๆกับทุกสรรพสิ่งเนาะคิดถึงสิ่งดีๆคิดถึงความโชคดีนะในทุกสรรพสิ่งอย่างน้อยสิบเจ็ดอย่างอ่ะอันนี้คือปฏิบัติการวันที่หกเนาะทำงานดุจสิ่งมหัศจรรย์ทำความทำปฏิบัติวันที่หนึ่งนั่นก็คือคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิตเนาะอย่างน้อยสิบเจ็ดอย่างแล้วก็กล่าวขอบคุณทุกสรรพสิ่งอย่างน้อยสิบเจ็ดอย่างอันนี้อันเดียวกันแล้วข้อที่สองนั่นก็คือขณะที่เราทำงานอยู่ในวันนี้ ให้เราจินตนาการไปว่า ขณะที่เราทำงานอยู่อย่างตูนทำงานบ้านนะอย่างพี่ชายแมวกำลังทอดทอดปลาสลิดอ่าโค้ชหมวยกำลังทำงานอยู่แม่หลานกำลังทำงานค้าขายอยู่เนี่ย ให้คุณจินตนาการว่ามีผู้จัดการคนหนึ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ย เขาติดตามคุณอยู่ตลอดเวลาเขาอยู่รอบๆกายคุณเขาไปไหนมาไหนกับคุณตลอดเวลาเขาจะคอยจดบันทึกความคิดของคุณทุกครั้งที่พอคุณคิดสำนึกรู้คุณในสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการ พูดถึงสำนึกรู้คุณต่อสิ่งดีๆสิ่งอะไรเขาก็จะ คุณก็จะมองเห็นว่าคุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นอย่างคุณเห็นแก้วน้ำที่วางอยู่โต๊ะทำงานของคุณคุณรู้สึกว่าอุ๊ยขอบคุณแก้วน้ำของฉันนะเป็นน้ำมหัศจรรย์แก้วน้ำนี่แหละช่วยทำให้ฉันดับความกระหาย แล้วคุณก็วางไว้เจ้านายที่แสนดีคุณก็จะจดบันทึกว่าคุณได้สำนึกรู้คุณกับแก้วน้ำที่โต๊ะทำงานของคุณ เจ้านายก็จะรู้สึกดี ให้คุณคิดเสมอนะ หรือถ้าคุณหยิบเห็นโทรศัพท์ของคุณคุณก็อาจจะมองโทรศัพท์ของคุณแล้วคุณก็บอกตัวเองว่าคุณมองโทรศัพท์ของคุณแล้วคุณขอบคุณโทรศัพท์ของฉันขอบคุณโทรศัพท์ของฉันนะที่ทำให้ฉันเนี่ยได้มีโอกาสทำงานที่ฉันรักเพราะมีเธอฉันจึงได้ออกมาไลฟ์สด เพราะมีเธอฉันจึงออกมาไลฟ์สดแบ่งปันคุณค่าแก่ผู้คนมากมาย เป็นต้นนะคะ เจ้านายที่แสนดีจะจดบันทึกข้อที่สองดังนั้นให้คุณคิดเสมอว่าในขณะที่คุณทำงานอยู่นั้นเจ้านายคุณคอยบันทึกการสำนึกรู้คุณของคุณไว้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะเห็นสิ่งอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นเจ้านายที่แสนดีก็จะจดบันทึกไว้แล้วเขาพร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกัน ปฏิบัติการข้อที่สามนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ให้ผู้จัดให้ตัวคุณเนี่ยจดนะคะ ว่า ฉันสำนึกรู้คุณอย่างยิ่งต่อใครหรือสิ่งใดให้คุณจดออกมาว่าหรืออาจจะจดหรือคิดก็ได้เพราะถ้าคุณคิด เจ้านายผู้แสนดีของคุณเขาจะจดบันทึก ดังนั้นถ้าคุณอยากให้เจ้านายที่แสนดีของคุณจดบันทึก เพื่อที่คุณจะเพิ่มความดีนั่นก็คือคุณต้องกล่าวคำว่าฉันสำนึกรู้คุณอย่างยิ่งต่อใครหรือสิ่งใดตลอดเวลา และ ให้รู้สึกว่า สำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้นและสิ่งนั้นมีคุณค่ามากมายมหาศาล ให้สำนึกทุกสิ่ง ที่คุณเห็นได้มากที่สุด เพราะในขณะที่คุณคิด ผู้จัดการเขาจะบันทึกแต่ถ้าคุณสามารถจดได้มันก็จะเป็นเพิ่มการบันทึกให้กับเจ้านายอีกครั้งหนึ่งนะดังนั้นไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ปฏิบัติการข้อที่สามให้คุณสำนึกรู้คุณกับสิ่งนั้น แล้วพูดคำว่าฉันสำนึกรู้คุณอย่างยิ่ง ต่อทีมงานของฉัน ที่เขามาเติมความฝันให้กับฉัน ช่างเป็นทีมงานที่ยอดเยี่ยม เป็นทีมเวิร์คที่ทำด้วยหัวใจ ทีมงานของฉันไม่เคยเหนื่อยไม่เคยล้า แม้บางคราเราทำโอทีแทบจะไม่มีวันหยุด แต่ทีมงานของฉันเขาก็เต็มใจและทำด้วยหัวใจ เจ้านายที่แสนดีของคุณจดบันทึกไว้เขาก็ยิ่งจะส่งทีมงานที่แสนดีมาให้กับคุณ ใครพอนึกภาพออก พอยิ่งถ้าคุณขอบคุณมากเท่าไหร่ เจ้านายที่แสนดีของคุณเขาจะส่งสิ่งนั้นมาให้คุณมากเท่านั้น ยิ่งมันยิ่งคุณระลึกถึงความขอบคุณไปถึงขั้วหัวใจ สิ่งนั้นมันจะเติบใหญ่ขยายเพิ่มพูนทวีคูณ มาใหม่ค่ะขอบคุณค่ะมาลิและต่อมาข้อที่สี่ก่อนนอนคืนนี้ก่อนหลับไปในคืนนี้ก้อนหินมหัศจรรย์วันที่สองสวัสดีครับลูกอ๋องเปิดเทอมวันที่แปดนะครับก้อนหินมหัศจรรย์ของวันที่สองคุณหยิบมันขึ้นมาเนาะโทรศัพท์ค้างโอ้ยมารีน่ารักนะแล้วกล่าวคำกล่าวถึงความโชคดีทั้งวันที่คุณได้เจอว่าคุณได้รับเรื่องราวข่าวดีอะไรมาบ้างหินมหัศจรรย์ของคุณเฉพาะกลางคืนนะคะเฉพาะกลางคืนที่คุณจะหยิบหินมหัศจรรย์ขึ้นมาแล้วคุณนึกถึงความโชคดีที่คุณได้รับมาทั้งวันเลยก่อนคุณนอนนะก่อนคุณนอนคุณคุณกำก้อนหินไว้ในมือแล้วคุณนึกถึงความโชคดีทั้งวันตลอดทั้งวันที่คุณได้รับมาบอสออนนะตั้งแต่เช้าเนาะเจอความโชคดีที่อ่าเจ้าของแบรนด์นิล่าตั้งแต่วันเกิดเนาะตั้งแต่วันเกิดเดือนเมษายนนะเขาก็ให้มาใช่ไหมอ่ากันแดดห้าแล้วก็เซรั่มห้าให้มาฟรีนะคะแล้วก็ฝากแม่กบมาบอสออนก็ขับมอไซค์แล้วก็มีบัตรประกันของพี่จอยนะพี่จอยพาซ่อมทำอุบัติเหตุให้ลูกสาวนะก็ไปรับเอกสารจากแม่กบนี่คือความโชคดีเนาะแต่แรกๆเลยบอสออนก็จะกำขึ้นมาสมมติว่าเรามีหินก้อนหนึ่งแล้วให้เราอันนี้คือเป็นก้อนหินมหัศจรรย์เป็นปฏิบัติการวันที่สองเนาะเราหยิบก้อนหินขึ้นมาแล้วเรานึกถึงความโชคดีตั้งแต่เราตื่นเช้ามาขอบคุณความโชคดีที่ฉันมีลมหายใจตื่นมาเพื่อสร้างพลังและไปต่อขอบคุณร่างกายที่เพียบพร้อมของฉันที่พร้อมรับความมหัศจรรย์ในวันนี้ขอบคุณนิราสกินแคร์แบรนด์ที่ฉันได้รับความโชคดีเจ้าของแบรนด์มอบมาเป็นของขวัญมาเป็นคลิปให้กับฉันในวันนี้ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจทุกครั้งกับความโชคดีที่ฉันได้เจอขอบคุณการไลฟ์สดของฉันที่ไม่มีคลื่นสะดุดใดๆและผู้คนก็หลั่งไหลเพิ่มพูนขึ้นทุกวันสวัสดีค่ะเพลงชวนหลับใช่ไหมนะน้องอ๋องเพิ่มพูนขึ้นตลอดเวลาขอบคุณความโชคดีที่ฉันเดินทางไปไหนมาไหนกับรถคู่ใจของฉันปลอดภัยในทุกเส้นทางและทุกเส้นทางก็ต้อนรับฉันได้อย่างยอดเยี่ยมขอบคุณของขวัญมากมายที่ฉันออกมาหน้ากล้องไลฟ์สดต่างมีผู้คนมากมายทั้งรู้จักและไม่รู้จักเขาประทับในใจในตัวฉันและเขาก็มอบของขวัญมากมายให้กับฉันฉันรู้สึกขอบคุณสุดหัวใจขอบคุณออเดอร์ชุดใหญ่ที่น้องตูนส่งไปเกาหลีในวันนี้และตัวของน้องตูนเองก็ได้สั่งออเดอร์มากับบอสออนคนนี้มันเป็นข่าวดีวิเศษมากๆเลยที่ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาทีไรลูกค้ามากมายก็ถาโถมเข้ามาฉันลูกค้านำเงินก้อนใหญ่มาสนับสนุนฉันในทุกๆวันขอบคุณขอบคุณขอบคุณ คุณนึกถึงความโชคดีของคุณในทั้งวัน แล้วคุณก็กล่าวคำว่า เมื่อคุณพูดจบคำขอบคุณนั้น แล้วคุณก็กล่าวคำว่า ขอบคุณ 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 แล้วคุณก็หลับไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ดังนั้นปฏิบัติการวันที่หกใครพอสรุปได้ว่าต้องทำอะไรอ่า